สวัสดีครับ ผม Dr. Yang จากโรงพยาบาลจางหัวคริสเตียนครับ ผมเป็นอายุรแพทย์หัวใจครับ หัวข้อในวันนี้เราจะโฟกัสไปที่เรื่อง หลักการดูแลโรคหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรัง ในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 เราสามารถดูจำนวนการติดเชื้อโควิด -19 ได้จากปีที่แล้ว ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 การระบาดของโควิด -19 ที่มาจากอู่ฮั่นประเทศจีน ผู้ติดเชื้อทั้งหมดส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในอเมริกา และรองลงมาคืออินเดีย และโควิด -19 ก็แพร่ระบาดไปทุกที่ทั่วโลก ใน 14 วันที่ผ่านมายังคงมีผู้ป่วยรายใหม่จำนวนมากในบางประเทศ เช่น อินเดีย บราซิล ตุรกี สเปน และอเมริกา ดังนั้นถ้าหากเราอยากเดินทางออกนอกประเทศ เราอาจจะต้องป้องกันตัวเอง หากเราตรวจดูแนวโน้มของโรคโควิด -19 ที่อัปเดตล่าสุดในเดือนเมษายนปี 2021 เราจะเห็นแนวโค้งในกราฟนี้ ซึ่งก็คือจำนวนเคสใหม่ทั่วโลก จะเห็นได้ว่าผู้ป่วยรายใหม่ลดลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ แต่หลังเดือนกุมภาพันธ์ เคสผู้ป่วยรายใหม่ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นเพราะวัคซีนยังไม่ดีพอสำหรับผู้ป่วย และอาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์ของไวรัสด้วยก็เป็นได้ เราจะป้องกันโรคโควิด -19 ได้อย่างไร ผมคิดว่าการกักตัวเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดในการป้องกันโรคโควิด -19 แต่ในประเทศฝั่งตะวันตก ผู้คนไม่ชอบใส่หน้ากากอนามัย พวกเขาคิดว่าถ้าคุณใส่หน้ากากนั้นหมายความว่าคุณป่วย แต่ในไต้หวันและในเอเชีย เรามักจะใส่หน้ากากอนามัยกัน เพราะเราคิดว่าบางทีการไออาจจะมีเสมหะที่มาจากช่องปาก ซึ่งมันสกปรกมาก เราเลยชอบที่จะใส่หน้ากาก อ้างอิงจากงานศึกษาอื่นๆ เราจะเห็นได้ว่ากราฟนี้แสดงให้เห็นว่าการเว้นระยะห่างทางสังคม เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยหลีกเลี่ยง การแพร่กระจายของโควิด -19 เราจะเห็นเส้นสีดำนี้ ถ้าไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าเว้นระยะห่างทางสังคมช้าไปเพียง1วันจำนวนเคสก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะกักตัวเพื่อป้องกันตัวเองจากโควิด -19 เราควรที่จะอยู่บ้าน โดยที่ไม่ใช้ยารักษาโรคเรื้อรังหรือไม่ ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับ แล้วโรคหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรังเป็นอย่างไร ปัจจัยเสี่ยงหลักๆของโรคหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรังนั้น อย่างแรกก็คือไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นการสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย หรือการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ จะทำให้เกิดโรคที่มีความเสี่ยงสูง เช่นโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง และโรคอ้วน อีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ เช่นอายุ หรือครอบครัวที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดจะก่อให้เกิดความเสียหายต่ออวัยวะ เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายตีบ โรคไตเรื้อรัง และปัญหาทางสายตา ดังนั้นเราจึงต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยง ในชีวิตประจำวันของผู้ป่วย เรามักจะกินยาเพื่อควบคุมโรคเรื้อรัง เช่นการป้องกันอย่างถาวร บางครั้งเราอาจจะใช้ยาแอสไพริน หรือยาลดความดันโลหิต หรือยาป้องกันหรือบรรเทาอาการโรคเบาหวาน การป้องกันโรคระดับปฐมภูมิ ผมคิดว่าควรนำมาใช้กับประชาชนทั่วไป เราจะต้องควบคุมโรคความดันโลหิตสูง เบาหวานและไขมันในเลือดสูง การป้องกันโรคระดับทุติยภูมิหมายถึงผู้ป่วยที่เคยเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมาก่อน ดังนั้นคุณต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงของคุณ เช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายตีบ ดังนั้นในกลุ่มนี้ เราจะต้องใช้ยาหรือกิจกรรมในการช่วยควบคุมปัจจัยเสี่ยงของผู้ป่วย แล้วโรคโควิด -19 กับโรคความดันโลหิตสูงเป็นอย่างไร ปีที่แล้วนักวิทยาศาสตร์นำสัตว์มาทดลองโดยให้ไวรัสโควิด -19 จับกับ ACE2 receptor แล้วเข้าไปในเซลล์สัตว์ พวกเขาหวังว่าเราจะสามารถใช้ ACE inhibitor หรือยากลุ่ม ARB มายับยั้ง ACE2 receptor ได้ ดังนั้นไวรัสก็จะไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ได้ แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นการทดลองกับสัตว์เท่านั้น ไม่ใช่กับมนุษย์ แพทย์จำนวนมากได้รวบรวมข้อมูลทางคลินิก เราจะสามารถเห็นได้จากกราฟนี้ ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร JAMA Cardiology เราจะเห็นเส้นสีเทานี้ หากผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด และตอนเข้าการรับรักษานั้น มีโทรโปนินทีที่ปกติ อัตราการเสียชีวิตจะอยู่ที่ 7% แต่ถ้าหากผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด และโทรโปนินสูงขึ้น อัตราการเสียชีวิตจะสูงถึง 70% ดังนั้น หากคุณเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด คุณควรป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นี่คือข้อมูลของประเทศจีน ขนาดตัวอย่างนั้นเล็กมาก แต่เราสามารถวิเคราะห์จากกราฟนี้ได้ ถ้าหากผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง และใช้ยากลุ่ม ARB และ ACEI เราจะเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยมาก แต่ถ้าหากผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง แต่ไม่ได้ใช้ยากลุ่ม ARB และ ACEI จำนวนการติดเชื้อจะมากกว่าผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่ม ARB และ ACEI แถบบาร์สีส้มนี้หมายถึงไม่ได้เป็นโรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้กินยา ทั้งยากลุ่ม ARB และ ACEI เราจะเห็นตัวเลขที่สูงกว่าโรคความดันโลหิตสูงที่ใช้ยากลุ่ม ARB และ ACEI บางทีเราก็คิดว่ายากลุ่ม ARB และ ACEI จะสามารถยับยั้งเชื้อโรคโควิด -19 ได้ แต่ในตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ ดังนั้นวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์จึงตีพิมพ์ปัจจัยเสี่ยงของโรคโควิด -19 ปัจจัยแรกคืออายุมาก ถ้าหากคุณอายุมากกว่า 65 ปี หรือคุณมีโรคอื่นๆ เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ ภาวะหัวใจล้มเหลว ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง หรือผู้ที่สูบบุหรี่ คุณมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ป่วยรายอื่นที่มีสุขภาพดี เราจะเห็นที่แถวนี้ หากผู้ป่วยได้รับยากลุ่ม ARB ผลก็ไม่ต่างกัน แต่ถ้าหากผู้ป่วยได้รับยากลุ่ม ACEI ความเสี่ยงนั้นจะลดลง และหากเราได้รับยากลุ่มสแตติน ความเสี่ยงนั้นก็จะลดลงเช่นเดียวกัน บางทียากลุ่ม ACEI และสแตตินอาจมีผลกับโรคโควิด -19 คณะกรรมการต่างๆทั่วโลก พวกเขามักจะให้คำแนะนำว่า บางทีเราอาจจะต้องเก็บยาลดความดันโลหิตไว้ในยุคโรคระบาดโควิด -19 นี้ แล้วโรคโควิด -19 กับโรคไขมันในเลือดเป็นอย่างไร ลิปิดโปรไฟล์ใดที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา LDL หรือไขมันที่มีความหนาแน่นต่ำนั้น เป็นไขมันที่ไม่ดีที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ คอนเซปต์ปัจจุบันคือ เราจะต้องควบคุม LDL ก่อน และนี่คือการรักษาแบบจำเพาะเจาะจง ESC Guideline นั้นกล่าวไว้ว่า เราสามารถใช้ LDL เป็นการสังเคราะห์ข้อมูลจากข้อมูลดิบได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องควบคุม และ HDL หรือไขมันชนิดที่ดีต่อร่างกายนั้น ไม่แนะนำให้ใช้การรักษาแบบจำเพาะเจาะจง การวิจัยเชิงทดลองทางคลินิกก่อนๆนั้น ได้เปิดให้เห็นข้อมูลที่ว่า หากเราลดค่า LDL ให้เหลือ 1 มิลลิโมลต่อลิตร เราจะสามารถลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ถึง 25% ESC Guideline แสดงผังงานนี้ว่า หากเราเป็นโรคไขมันหลอดเลือด เราสามารถใช้ยากลุ่มสแตตินก่อนได้ และถ้าหากเราไม่บรรลุเป้าหมาย เราสามารถเพิ่มยาอีเซทิไมด์ได้ ถ้าหากใช้ทั้งยากลุ่มสแตติน และยาอีเซทิไมด์แล้วยังไม่ถึงเป้าหมาย เราสามารถเพิ่มยากลุ่ม PCSK9 และการรักษาด้วยโมโนโคลนอลแอนติบอดีได้ แต่มันคือยาที่ใช้ฉีด ในปีนี้ทาง Nature Community ได้ตีพิมพ์บทความที่ว่า หากผู้ป่วยใช้ยากลุ่มสแตตินในขณะที่ติดเชื้อโควิด -19 เราจะเห็นได้ว่าในผลลัพธ์หลักหรืออัตราเสียชีวิตในโรงพยาบาล ของกลุ่มที่ใช้ยาสแตติน จะต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่ใช้ยากลุ่มสแตตินเลย และยากระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อหลอดเลือดก็ใช้ในเงื่อนไขเดียวกัน ซึ่งแปลว่า หากคุณใช้ยากลุ่มสแตติน บางทีความดันโลหิตของคุณอาจจะไม่ต่ำนัก ดังนั้นคุณจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยากระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อหลอดเลือด วารสารนาแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่คล้ายกัน เราพิจารณาอัตราการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ ภาวะการหายใจล้มเหลวฉับพลัน ภาวะกลุ่มอาการหายใจลำบาก และภาวะไตเสียหายเฉียบพลัน การรักษาในโรงพยาบาลจะนำกลุ่มที่ใช้ยาสแตตินกับกลุ่มที่หยุดใช้ยาสแตตินมาเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นได้ว่าการรักษาในโรงพยาบาลที่ใช้ยากลุ่มสแตติน อัตราการเสียชีวิตแบบ all cause ทั้งภาวะการหายใจล้มเหลวฉับพลัน ภาวะกลุ่มอาการหายใจลำบาก หรือภาวะไตเสียหายเฉียบพลันนั้นจะต่ำกว่าอีกกลุ่ม ผมคิดว่าถ้าหากคุณมีประวัติเป็นโรคไขมันในเลือดสูง คุณจะต้องใช้ยากลุ่มสแตติน และโรคเบาหวานกับโรคโควิด -19 เป็นอย่างไร เอกสารนี้แสดงให้เราเห็นถึงแถบบาร์สีน้ำเงิน ซึ่งหมายถึงจำนวนประชากรทั้งหมด อัตราการเสียชีวิตในโรงพยาบาลนั้นเกี่ยวข้องกับน้ำตาลในเลือด และการเข้ารับการรักษาของคุณ หากน้ำตาลในเลือดต่ำ อัตราการเสียชีวิตในโรงพยาบาลก็จะต่ำลง หากน้ำตาลในเลือดสูง เราจะเห็นว่าจำนวนคนเสียชีวิตในโรงพยาบาลนั้นก็จะสูงขึ้น B หมายถึงจำนวนประชากรทั้งหมด ซึ่งมีผลลัพธ์ที่คล้ายกันกับผลจากน้ำตาลกลูโคส ดังนั้น หากคุณมีประวัติเป็นโรคเบาหวาน ผมคิดว่าคุณควรควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณให้ดี ในกราฟ C คุณจะเห็นว่าหากคุณเป็นโรคเบาหวาน แล้วน้ำตาลของคุณต่ำ อัตราการรอดชีวิตของคุณจะสูงขึ้น แต่ถ้าหากคุณไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน คุณจะต้องควบคุมการรับประทานอาหารของคุณ เช่นรับประทานคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และน้ำตาลกลูโคสของคุณสูง ผมคิดว่าอัตราการรอดชีวิตของคุณจะต่ำมาก ดังนั้นจะควบคุมระดับน้ำตาลกลูโคสของคุณในแต่ละวันให้มากที่สุด ข้อสรุปของผมก็คือ ในยุคโควิด-19 นี้ ให้ควบคุมโรคเรื้อรัง ห้ามลืมสิ่งใดสิ่งหนึ่งเด็ดขาด ให้ยาลดความดันโลหิต เพื่อควบคุมความดันโลหิต ให้ยากลุ่มสแตตินเพื่อควบคุมลิปิด ให้ยารักษาเบาหวาน ชนิดรับประทานหรืออินซูลิน เพื่อควบคุมระดับน้ำตาล และติดตามข่าวสารของไต้หวันเรื่อยๆ เพราะว่าไต้หวันสามารถช่วยคุณได้ ขอบคุณครับ